สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสออนคณิตศาสตร์ ปี 2566 เพื่อสอบคัดเลือกเข้าค่ายที่ 1 กันนะครับ โจทย์กำหนดให้นักเรียนห้อง 1 สอบได้คะแนนที่เป็นจำนวนเต็มที่ไม่เป็นลบสูงสุด 3 คะแนน โดยที่มีค่าเฉลี่ยคือ A ฐานนิยมคือ A และ B และก็ผลรวมคือ 23 นะครับ โจทย์ให้หาจำนวนนักเรียนที่มากที่สุดที่ไม่ได้ 3 คะแนนว่ามีกี่คนนะครับใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ จากโจทย์นะครับ ผมสมมติให้จำนวนนักเรียนมีทั้งหมดอยู่ n คน โดยที่ผมให้เรียงคะแนนตามนี้นะครับ เป็น x คนที่ 1 x คนที่ 2 x คนที่ 3 ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จนกระทั่งถึง x คนที่ n เลยนะครับ เรียงกันแบบนี้นะครับ คราวนี้ครับ สมมุติให้ด้วยความที่โจทย์บอกว่าจำนวนเต็มที่ไม่เป็นลบสูงสุด 3 คะแนนเนาะเป็นจำนวนเต็มอะไรก็ได้ที่ไม่เป็นลบนะครับ ดังนั้นจำนวนเต็มคนที่ได้คะแนนเนี่ยที่เป็นไปได้ก็จะมีคนที่ได้คะแนน 0 คะแนน 1 คะแนน 2 คะแนน และก็ 3 คะแนนนะครับ ผมก็เลยสมมุติให้ คนที่ได้คะแนนเป็นแบบดังนี้นะครับ ให้จำนวนคนที่ได้คะแนนได้0คะแนนนะครับ มีอยู่ q คน เอา p คนขออภัยครับ เป็น p คนแล้วกัน แล้วก็ 1 คะแนน q คน คนที่ 1 คะแนนมี q คนนะครับ 2 คะแนนมี r คน แล้วก็ 3 คะแนนครับ มีอยู่ s คน จากข้อมูลตรงนี้นะครับ เราก็สามารถตั้งเป็นสมการได้แล้วนะครับ ว่าผลรวมคะแนนเป็นเท่าไหร่ก็คือ ผลรวมคะแนนทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น 23 เนาะก็คือเป็น p คูณ 0 บวก q คูณ 1 บวก r คูณ 2 นะครับ แล้วก็บวก s คูณ 3 มีค่าเท่ากับ 23 นะครับ คราวนี้จากข้อมูลตรงนี้ครับ เรายังได้อีกว่าโจทย์บอกว่ามีค่าเฉลี่ยคือ a นะครับ ดังนั้นจึงได้ว่าตัว 23 นะครับ หารด้วย n มีค่าเท่ากับ a นั่นเองนะครับ เพราะว่า 23 คือผลรวมของคะแนนเนาะนะครับ จากค่าเฉลี่ยคือ a นะครับเพราะฉะนั้นก็คือจะได้ว่า เพราะฉะนั้น a คูณกับ n ก็คือจำนวนคนเนาะ คือเท่ากับ23นั่นเองหรือว่ามันตั้งเป็นสมการใหม่ก็คือ a เนี่ยมันมาจาก23หารด้วย n นั่นแหละเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัว23ก็จะมีค่าเท่ากับ a คูณ n นะครับ หรือก็คือเท่ากับ a คูณ p บวก q บวก r บวก s นั่นเองนะครับ จากข้อมูลตรงนี้นะครับเนื่องจากว่า a เป็นค่าเฉลี่ย เนี่ยถ้าสมมติไม่มีข้อมูลตรงนี้นะครับค่าเฉลี่ยก็คือเป็นเลขอะไรก็ได้ที่เป็นจำนวนเต็มเนาะที่อยู่ตั้งแต่0ถึง3จากที่โจทย์เขียนนะครับ แต่ด้วยความที่โจทย์บอกว่า a เนี่ยเป็นฐานนิยมด้วยนะครับก็คือเป็นมันควรจะเป็นเลขใดในนี้นั่นแหละนะครับซึ่ง a เนี่ยแต่ละคนเนี่ย ax 1ถึง xn จำนวน a คนที่ได้คะแนนทั้งหมดเนี่ย มันต้องเป็นจำนวนเต็มด้วยดังนั้น a ต้องเป็นจำนวนเต็มนะครับ ทีนี้ a ที่เป็นจำนวนเต็มที่สอดคล้องตั้งแต่0 1 2 3ที่ทำให้สมการเป็นจริงได้ก็คือ a เป็น1นั่นเองนะครับเพราะว่า a เป็นค่าเฉลี่ยถ้า a เป็น0ก็แสดงว่านักเรียนทุกคนต้องได้0คะแนนทั้งหมด ซึ่งเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้า a เป็น1อันนี้ก็อาจจะพอเป็นไปได้เพราะว่าถ้า a เป็น1ปุ๊บ มันยังสามารถคูณกับอะไรบางอย่างแล้วทำให้เป็น23ได้อยู่นะครับ ต่อมาครับถ้า a เป็น2ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ครับเพราะว่า23เป็นจำนวนเฉพาะที่23เนี่ยเอา a เป็น2เนี่ย ไปหารไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้า a เป็น2เนี่ยคูณกับตัวเลขอะไรสักอย่างเนี้ยซึ่ง PQS เป็นจำนวนคนเนาะ ตรงนี้ก็ต้องเป็นจำนวนเต็มอยู่แล้วนะครับจำนวนเต็ม คูณ2ยังก็ต้องเป็นเลขคู่นะครับแต่นี้เป็นเลขคี่ซึ่งเป็นไปไม่ได้นะครับ และถ้า a เป็น3ก็คือ a เป็นฐานนิยมสมมติว่า a เป็น3ได้ไหมคำตอบก็คือไม่ได้เช่นกันครับเพราะว่าถ้า a เป็น3ปุ๊บ ก็จะกลายเป็นว่า3คูณกับอะไรบางอย่างที่เป็นจำนวนเต็มเนี่ย เลขที่ได้เนี่ยต้องมีเป็นเลขที่มี3เป็นตัวประกอบด้วยนะครับซึ่ง23เป็นจำนวนเฉพาะเนาะ ก็คือไม่สามารถใช้ a ได้นะครับหรือก็คือมีคำอธิบายอีกอย่างก็คือถ้า a เป็น3ปุ๊บ a ก็ย้ายไปหารไม่ได้ คำตอบก็คือ a ที่เป็นไปได้ก็คือจะเป็น1นะครับเพราะฉะนั้น a เป็น1ได้อย่างเดียวนะครับ จากรูปสมการนะครับ ตัว23เท่ากับ an เพราะฉะนั้น a เท่ากับ1ได้ค่าเดียวนะครับ เพราะว่า a เนี่ยต้องเป็นจำนวนเต็มด้วยนะครับ ซึ่ง a เป็นเท่ากับ0ไม่ได้เนาะนะครับโอเค อ่ะ คราวนี้นะครับ a เท่ากับ1เราเก็บไว้เป็นอยู่ใน ตัวสมการนะครับ เราก็จะได้ตัวสมการมาอย่างน้อยอย่างหนึ่งแล้วนะครับว่าจะได้ว่า ตัวเอาอันนี้มาเขียนต่อนะครับอันนี้ทางพจน์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า q บวก 2r บวก 3s เท่ากับ23แล้วก็มีค่าเท่ากับ p บวก q บวก r บวก s ด้วยนะครับ คราวนี้เมื่อเราได้สมการนี้แล้วนะครับเราก็จะจัดรูปต่อนิดนึงนะครับผมจะพิจารณาเฉพาะคู่สมการนี้นะครับ คู่นี้ ก็จะย้าย q ไปลบนะครับ แล้วก็ย้าย r กับ 3s มาไว้ด้วยกันนะครับก็จะได้ตัวแปร p มาว่ามีความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างนะครับก็จะกลายเป็น p มีค่าเท่ากับ 2r ลบ r กลายเป็น 1r นะครับ แล้วก็ 3s ลบ s กลายเป็น 2s นะครับ กลายเป็น r บวก 2s นั่นเอง จากนั้น เราจึงได้ความสัมพันธ์ว่าเป็น p เท่ากับ r บวก 2s นั่นเองนะครับแน่ๆนะครับ คราวนี้ครับต่อมา ด้วยความที่โจทย์บอกว่ามี b เป็นฐานนิยมอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเราไม่รู้ว่า b เป็นอะไรนะครับแต่อย่างน้อยเรารู้แล้วว่า a มีค่าเป็น1นะครับ ดังนั้นสมมติว่า มันจึงแยก ดังนั้นจึงแยกกรณีได้ว่า b ที่เป็นฐานนิยมเนี่ย มีได้อีก3แบบนะครับนั่นก็คือกรณีที่ b เท่ากับ0 b เท่ากับ2หรือ b เท่ากับ3ที่ไม่เป็น1นั่นเองเพราะว่า a เท่ากับ1ไปแล้วนะครับผมก็แยกกรณีนะครับ กรณี b ที่เป็นฐานนิยมเนี่ยมีค่าเท่ากับ0ด้วยความที่เป็นฐานนิยมเหมือนกันดังนั้นจำนวนคนที่ได้คะแนน A และได้คะแนน B จึงเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้น ผมให้ b เท่ากับ0เนี่ย ดังนั้นกรณีที่ b เท่ากับ0จำนวนคนที่เป็นฐานนิยมที่เป็น b เท่ากับ0ก็คือ p คนเนี่ย ต้องมีค่าเท่ากับ คนที่ได้จำนวนคนที่ได้คะแนน1คะแนนก็คือ q คนนั่นเองนะครับ จากตรงนี้ก็จะได้เป็น p เท่ากับ q นั่นเองนะครับ เมื่อ p เท่ากับ q ผมก็จะนำไปแทนค่าในสมการได้ง่ายขึ้นนะครับ จากนั้นผมก็แทนค่าเป็น r บวก 2s เข้าไปในสมการนะครับก็จะกลายเป็น r บวก 2s บวก 2r บวก 3s มีค่าเท่ากับ23บวกต่อนิดนึงครับก็คือจะกลายเป็น 3r บวก 5s เท่ากับ23นะครับ ด้วยความที่ r กับ s เป็นจำนวนคนด้วยเพราะฉะนั้น r กับ s ก็ต้องเป็นจำนวนเต็มนะครับ ที่ไม่เป็นลบด้วยเนาะ ดังนั้นกรณีที่ r กับ s ที่เป็นไปได้ก็คือผมจะค่อยๆไล่กรณีนะครับ นั่นก็คือสมมติว่าให้ s เป็น 1 เมื่อ s เป็น 1 ก็จะกลายเป็น 5 เนาะ แล้วก็ 5 เอาไปลบฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น 18 นะครับ 3r เท่ากับ 18 เพราะฉะนั้น r ก็จะเป็น 6 นะครับ ต่อมาเมื่อไล่ต่อไปอีกนะครับ s ที่เป็นไปได้เนี่ย ก็ควรจะเป็น 4 นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นระหว่างที่เป็น 2 เป็น 3 เนี่ยมันจะ ไม่ได้นะครับ ลองเอาไปแทนดูกันได้นะครับ เมื่อแทนค่า s เป็น 4 ปุ๊บ ก็จะกลายเป็น 4 5 20 เนาะย้ายไปลบนะครับ จะกลายเป็น 20 23ลบ20 กลายเป็น 3 ดังนั้น r ก็จะเป็น 3หารด้วย 3 เป็น 1 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ r เป็น 6 s ก็จะเป็น 1 แล้วก็เมื่อ r เป็น 1 s ก็จะเป็น 4 นั่นเองนะครับ อันนี้ที่เป็นไปได้เนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อไล่เรียง p กับ q ก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับ p กับ q ที่เป็นไปได้เนี่ยอันนี้ผมเติมเข้าไปเป็นเหมือนตารางเลยแล้วกันเนาะ จะได้ว่าตัว p เนี่ยเท่ากับ r บวก 2s นะครับ ดังนั้น p ก็จะมีค่าเท่ากับ 6 บวกกับ2คูณ1เป็น 8 นั่นเองนะครับ ก็จะเป็น 8 q ก็เท่ากับ p เนาะก็คือเป็น 8 เหมือนกันนะครับ ต่อมาเมื่อกรณีที่ p เท่า r บวก 2s เมื่อเป็นกรณีนี้คู่นี้นะครับ ดังนั้น p ก็จะมีค่าเท่ากับ r คือ 1 บวก 2s ก็คือเป็น 9 นั่นเองนะครับรวมกันเป็น 9 เนาะ1บวกกับ 8 เป็น 9 ก็จะกลายเป็นรูปนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ได้กรณีหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้คือกรณีที่ b เท่ากับ 0 นะครับ ต่อมาเมื่อกรณีที่ b เท่ากับ 2 บ้างนะครับ b เท่ากับ 1 ไม่ได้เนาะ เพราะว่า ใช้1เนี่ย a ใช้ไปแล้วเป็นฐานนิยมไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัว q อันนี้ q เนี่ยจะเท่ากับ r นะครับ เพราะว่า อันนี้เป็นกรณีที่ จำนวนคนที่ได้ 2 คะแนนต้องมีค่าเท่ากับจำนวนคนที่ได้ 1 คะแนน เพราะว่าเป็นฐานนิยมเหมือนกันนะครับ เมื่อ q เท่ากับ r ผมนำไปแทนค่าในสมการตั้งต้นตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ จะกลายเป็นว่าเมื่อแทน q เป็น r เนาะ ก็จะกลายเป็น r บวก 2r บวก 3s มีค่าเท่ากับ 23 นะครับ จะกลายเป็น 3r บวก 3s เท่ากับ 23 และเมื่อผมดึง 3 เป็นตัวร่วมออกมานะครับ จะกลายเป็น 3 คูณ r บวก s เท่ากับ 23 ซึ่งด้วยความที่ 23 เนี่ย มันเป็นจำนวนเฉพาะเนาะ 3 คูณกับจำนวนเต็ม r กับ s เนี่ย เมื่อคูณกันก็ต้องเป็นจำนวนที่หารด้วย 3 ลงตัวนะครับ แต่ว่า 23 เป็นจำนวนเฉพาะย้าย 3 ไปหารก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นกรณีนี้เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นกรณีที่ b เท่ากับ 2 เป็นไปไม่ได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าตรงนี้ ไม่มีคำตอบนะครับ ต่อมาเมื่อกรณีที่ b เท่ากับ 3 บ้างล่ะ สมมติกรณีที่ b เท่ากับ 3 อันนี้คือกรณีสุดท้ายแล้วนะครับ จะกลายเป็นว่าตัว Q เนี่ย ต้องมีค่าเท่ากับ S นะครับ เพราะว่าจำนวนคนที่ได้ 3 คะแนนก็คือ B เนี่ยฐานนิยมต้องมีค่าเท่ากับจำนวนคนที่ได้ อยู่ 1 คะแนนก็คือ A นะครับ ผมก็เลยนำไปแทนค่าในสมการตรงนี้นะครับ จะกลายเป็นเมื่อแทน Q เป็น S ไปปุ๊บก็จะกลายเป็น 2R บวก 4S เท่ากับ 23 ดึง 2 มาเป็นตัวร่วมนะครับ2คูณ R บวก 2S เท่ากับ 23 ซึ่ง 23 เนี่ยเป็นจำนวนคี่นะครับ แต่นี่คือเป็นจำนวนเต็มเนาะที่คูณ 2 ยังไงก็คือต้องเป็นจำนวนคู่นะครับ เพราะฉะนั้น กรณีนี้ก็ไม่ได้เช่นกันนะครับ นี่ก็ไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นกรณีที่เป็นไปได้ก็คือจะเป็นกรณีสีแดงตรงนี้นั่นเองนะครับที่ไฮไลท์ไว้เนาะ สิ่งที่โจทย์ต้องการหาก็คือ จำนวนนักเรียนที่มากที่สุดที่ไม่ได้3คะแนนนะครับ จำนวนนักเรียนที่ มากที่สุดที่ไม่ได้3คะแนนคนที่ได้3คะแนนมีอยู่ s คนเนาะ จำนวนนักเรียนมากที่สุดที่ไม่ได้3คะแนนก็คือเป็นตรงนี้นั่นเองนะครับ หรือไม่ก็ตรงนี้ ซึ่งมารวมกันก็จะกลายเป็น8บวก8บวก6ก็จะกลายเป็น22นะครับ ส่วนก็จะกลายเป็น9บวก9บวก1กลายเป็น19นะครับเพราะฉะนั้นจำนวนนักเรียนที่มากที่สุดที่ไม่ได้3คะแนนมากสุดก็คือต้องเป็นอันนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น จำนวน นักเรียน ที่มากที่สุด ที่ไม่ได้3คะแนน คือ8บวก8บวก6นั่นเองก็คือเป็น22คนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นคนที่ได้อยู่ 0คะแนนนะครับ อันนี้คือคนที่ได้อยู่1คะแนนนะครับแล้วก็อันนี้คือคนที่ได้2คะแนนนั่นเองนะครับ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ข้อนี้เท่านี้นะครับตอบ22คนนะครับ ครับสวัสดีครับ